สวัสดีนะครับ ผมยศวัฒน์ ชัยวัฒนศิริกุล เป็นผู้ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้แทนเกษตรกรในส่วนของเกษตรกร ในภาคกลางจำนวนสี่ท่านครับ และปัจจุบันผม ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนผู้แทนให้ เป็นรองกรรมการบริหาร รองคณะกรรมการบริหาร กองทุนฟื้นฟูคนที่หนึ่งครับ สิ่งที่อยากจะบอกกับ ท่านทั่วๆไปทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ซึ่งมันมัน เกิดขึ้นเพราะเหตุใดครับ เหตุก็เพราะว่า โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยจากการที่ดำรงชีวิตของพี่น้องเกษตรกรโดยทั่วๆไปเนี่ยมัน มัน วิถีมันเปลี่ยนไปจากเดิมที่เราใช้แรงงานในชุมชนในพื้นที่โดยทั่วๆไป ปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยมาตั้งแต่ สองพัน ห้าร้อยสี่ เป็นต้นมาเนี่ยมันก็มีการพัฒนายกระดับขึ้นจากปลูก กินเองเหลือขายเนี่ยก็มีการ ปลูกเพื่อจำหน่ายในเชิงพาณิชย์มากขึ้น จากเดิมที่เราอาศัยน้ำฝน ทำนาปีละครั้งทำไร่ปีละครั้ง มันก็พัฒนามีการพัฒนาแหล่งน้ำมีการพัฒนาจากกรมชลประทานจากกระทรวงเกษตรเกิดขึ้นมากมายครับในอดีต จนทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ก็มีความคาดหวังว่าชีวิตความเป็นอยู่อาชีพของตัวเองเนี่ยน่าจะดีขึ้นกว่าสมัยบรรพบุรุษของเรา สิ่งที่วันนี้เนี่ยกองทุนฟื้นฟูเนี่ย จะให้ประโยชน์ต่อเกษตรกรซึ่งมีปัญหา ดังที่ได้เรียงลำดับมาให้เห็นในต้น ซึ่งมันเป็น ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่ลำดับปัญหาให้เห็น มันมีเยอะกับปัญหาพี่น้องเกษตรกร แต่วันนี้ พอพี่น้องเกษตรกรไม่มีทางออกมีปัญหาที่ดินจะถูกยึด จะโยกย้ายถิ่นฐาน วันนี้ขอให้ตระหนักดูให้ดีว่าไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ใดก็ตามเนี่ยนะ การละทิ้งอาชีพที่บรรพบุรุษและอาชีพที่เราถนัดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรากำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ซึ่งยาก เพราะนั้นโอกาส ของพี่น้องเกษตรกรวันนี้นะครับกองทุนฟื้นฟูได้ได้ได้มีนโยบายในเรื่องของการขึ้นทะเบียนหนี้ และขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร การที่เราบอกว่าทำไมต้องต้องขึ้นสองอย่าง จริงๆนะขึ้นในคราวเดียวกันนั่นแหละครับก็คือเราขอจดตั้ง อองค์กรเกษตรกรหรือสมาชิก หรือพี่น้องคนยากคนจนที่เป็นหนี้สินทั้งหลาย วันนี้ก็ลองไปสอบถามตามสำนักงานสาขาว่า ในตำบลเราในหมู่บ้านเราเนี่ยมีองค์กรใดบ้างที่เขาเป็นองค์กรอยู่แล้วเราก็ขอไปสมัครในองค์กร เพราะเราไม่สามารถที่จะเดินมาที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูแล้วมาขอขึ้นทะเบียนได้ เราจะต้องมาขึ้นในรูปแบบขององค์กรนะครับก็จะต้องขึ้นผ่านองค์กร เพราะตัวสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูโดยตรงนะครับตามกฎหมายเนี่ยท่านเป็นสมาชิกองค์กรเกษตรกรแต่ตัวองค์กรเกษตรกรก็จะมีรหัสประจำอยู่นั้นความหมายคือ รหัสองค์กรคือ บ้านที่ท่านไปอยู่ตัวองค์กรท่านมาเป็นสมาชิกกองทุนนะครับท่านเป็นสมาชิกฉะนั้นมันทุกอย่างมันต้องขึ้นผ่านระบบขององค์กรมานะครับ วันนี้กองทุนฟื้นฟูเปิดให้องค์กรนำเอาพี่น้องสมาชิก ขององค์กร ต่างๆเนี่ยมาขึ้นทะเบียนได้ถ้าเป็นทะเบียนหนี้นะครับทุกวันที่หนึ่ง มกราคมจริงๆเราประกาศให้ขึ้นทั้งปีแหละครับแต่ว่าถ้าขึ้นทั้งปีเนี่ยมันก็จะไม่มีข้อสรุปว่าเราควรจะตัดปีบัญชีอย่างไร ก็เป็นนั้นว่าหนึ่ง มกราคมของทุกปีไปจนถึงสามสิบมิถุนายนนะครับก็จะเป็นหนึ่งรอบของการขึ้นทะเบียนหลังจากนั้นก็เปิดรับสมัคร ต่อเมื่อต่อไปเสร็จเรียบร้อยก็เป็นการว่าภายในสองเดือนสามเดือนที่เหลือเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่สำนักงานก็จะสรุปเป็นไปตามมาตราสามสิบเจ็ดนะครับทับเก้า นะครับ ฉะนั้นเองเมื่อสำนักงานรับขึ้นทะเบียนก็จะไปจำแนกแยกประเภทหนี้ประเด็นคือตอนนี้ถ้าเราจะแก้ปัญหาหนี้เนี่ยมันก็เหมือนเราเดินไปเอียงข้างไปฝ่ายเดียวเมื่อท่านขึ้นทะเบียนหนี้แล้ว การขึ้นทะเบียนหนี้ไม่ใช่หมายความว่าจะได้รับการชำระหนี้แทนทุกรายแต่สิทธิ์เบื้องต้นจะได้รับการดูแลในการพิจารณาว่า เราเนี่ย มีสิทธิ์ที่กองทุนฟื้นฟูจะเข้าไปชำระหนี้แทนหรือไม่ ถ้าเรามีสิทธิ์เนี่ยสิทธิ์นั้นมันก็จะมีเงื่อนไขตามที่คณะกรรมการจัดการหนี้กำหนดซึ่งวันนี้คณะกรรมการจัดการหนี้มีระเบียบว่าด้วยการ ชำระหนี้แทนเป็นการชำระหนี้แทนจำแนกแยกประเภทหนี้อันนี้คือระเบียบนี้ประกาศในราชกิจจาแล้วนะครับเพราะนั้นย้ำนะครับว่าการขึ้นทะเบียนหนี้ไม่ใช่หมายความว่าทุกคนจะได้รับการจัดการหนี้แต่สิทธิ์เบื้องต้นท่านจะรับสิทธิ์ในการคุ้มครองดูแลชะลอในทางคดี และก็สำนักงานก็จะเป็น เสมือนหนึ่งส่วนงานที่ปรึกษาในเรื่องพวกนี้นะครับมีปัญหาข้องใจอะไรก็ตามเพราะหากไม่สามารถที่จะให้กองทุนฟื้นฟูชำระหนี้ได้ก็ยังมีอีกหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจน ก็คือที่เราเรียกกันว่ากชกของสำนักปลัด นายก สำนักปลัดกระทรวงเกษตรนะครับของรัฐมนตรีเกษตรก็จะมีอยู่เพราะนั้นทุกอย่างมันมีทางออกขอพี่น้องเกษตรกรมีสติแล้วก็แล้วก็ เดินหน้ามาที่กองทุนฟื้นฟูก็คงไม่ผิดหวังในเรื่องของเพราะเราเนี่ยดูแลเรื่องหนี้สิน เป็นเป็นเป็นลำดับต้นๆนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องหลักหลักจริงๆมันคืออะไรครับ หลักจริงๆคือจะทำไงให้พี่น้องเนี่ยอยู่กับหนี้สินการรอคอยกับหนี้สินมันก็ต้องกินต้องเดินหน้าต่อต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะนั้น วันนี้ กองทุนฟื้นฟูก้าวไปอีกหนึ่งก้าว เรากำลังออกระเบียบว่าด้วยการจ่ายเงินและเรียกเงินคืนเรียกสั้นๆว่าระเบียบว่าด้วยการให้เงินฟื้นฟูกับองค์กรเกษตรกรย้ำนะครับให้กับองค์กรเกษตรกรไม่ใช่ให้ เป็นรายบุคคลกับเกษตรกรเพราะนั้นทั้งขึ้นทะเบียนหนี้และ มาฟื้นฟูอาชีพต้องมาเป็นรูปแบบขององค์กรครับส่วนจำนวนไม่เป็นไรครับ จำนวนมากน้อยอะไรก็ว่ากันไปว่าสมาชิกร้อยคนมาจะมาเขียนแผนสักห้าสิบหกสิบอันนั้นก็เป็นเรื่องขององค์กรจัดการนะครับ เราจะไม่เดินไปแบบเดี่ยวๆเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมาเราไม่ได้โทษอดีตหรอกครับแต่กองทุนฟื้นฟูเป็นหน่วยงานเดียวเท่านั้นเองครับที่ผมต้องเรียนด้วยความน้อยใจด้วยซ้ำว่า แม้ว่าพนักงานเรามีความข้อจำกัดในเรื่องบุคลากรก็จำนวนน้อยงบประมาณที่เราได้จากรัฐก็ไม่ได้มากมายอะไร แต่ปริมาณงานกับปัญหาของเนื้องานที่เราทำนะครับ เสมือนหนึ่งเราเป็นกรรมกรที่ต้องแบกหามเอาปัญหาตลอดเวลาค่าแรงก็น้อย บุคลากรในการที่มามามาช่วยงานได้ภารกิจใหญ่ๆขนาดนี้น้อยมากครับ แต่ในขณะที่น้อยมากเราได้ทำภารกิจสามารถทำให้พี่น้องเกษตรกรอยู่ในอาชีพรักษาที่ดินไว้ได้เนี่ยจำนวนไม่น้อยครับจากตัวเลขเนี่ยก็เชื่อว่า ท่านทั้งหลายที่ติดตามอยู่เนี่ยก็จะรู้จากข้อมูล หลายด้านนะครับหลายช่องทางว่าตัวเลขจริงๆมันคือเท่าไหร่วันนี้จะอัปเดตเลยไม่ได้เพราะแต่ละวันก็จะมีการชำระหนี้แทนรัฐชำระหนี้แทนจึงไม่สามารถมีตัวเลขได้ยกเว้นว่ารายงานประจำปีที่จะมารายงานเราจะรู้ได้นะครับฉะนั้นการฟื้นฟูอาชีพเป็นเรื่องที่ คณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูโดยท่าน จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยนะครับ ท่านเน้นย้ำมาอย่างมากว่าถ้าเราแก้หนี้อย่างเดียวเนี่ยปัญหาของพวกเราท่านท่านมาในฐานะประธานกองทุนฟื้นฟูที่มีวิสัยทัศน์นะครับ ท่านเล็งเห็นว่า เราจะทำไงให้เกษตรกร มีรายได้ ถ้าเราไปจัดการหนี้อย่างเดียวเนี่ยวันนี้พอแก้หนี้ทรัพย์สิน ที่ดินมันก็จะ อยู่ไม่คงทนถ้าเราไปแก้หนี้แล้วเขาไม่มีรายได้เพราะนั้นในระหว่างที่แก้หนี้หรือรอการพิจารณาเรื่องการจัดการหนี้ เกษตรกรต้องสามารถจะมีรายได้ไปในตัวด้วย